สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PuddingKat Channel ครับผมวันนี้เรามาพบกันกับเกม Ragnarok M Classic นะคะกลับมาอีกแล้ว หัวข้อในวันนี้ คือ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แทนกำลังใจให้กันก่อนนะครับเอ้ยไม่ใช่ หัวข้อในวันนี้ตามหน้าคลิปเลยนะคะ 7 สิ่งที่ห้ามพลาดที่เราต้องทำในแต่ละวันนะครับ ถ้าไม่ทำมีทั้งเสียโควต้าของวัน แล้วก็เสียโอกาสในการพัฒนาตัวละครด้วย ซึ่งจะมีอะไรบ้างนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว กดไลค์กด Subscribe ให้กันหน่อยนะพูดรอบสองแล้วนะ กดให้กันนิดนึงแทนกำลังใจครับ โอเค เรามารับชมกันได้เลยค่ะ แต่สำหรับใครนะที่อยากดูข้อมูลอื่นอย่างเช่นตัวละครอะไรดี tier list ใด ๆ หรือการแจกการ์ด MVP 1 ใบ หรือจะเป็นแนวทางการเก็บเวล ก็สามารถเข้าไปดูคลิปอื่นๆในช่องได้เหมือนกันนะครับ หรือมีแปะอยู่ใน description ด้วยบางส่วนก็เข้าไปดูกันได้นะคะ แคทขอแนะนำร้านเติมเกม Ragnarok M Classic ผ่าน UID นี่เลยร้าน Richman Shop ราคาถูกเติมไวใช้แค่ UID ที่สำคัญบริการตลอด 24 ชั่วโมง หรือเพื่อนๆอยากเติมเกม RO ภาคอื่นๆก็มีเหมือนกัน เติมเกมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน มีเกมชั้นนำมากมาย และแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง ทั้งเว็บและไลน์ด้วยนะ เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop นะคะทุกคน สิ่งแรกเลยนะคะ ก็คือจำนวนครั้งในการต่อสู้ค่ะ อันนี้เลยเลขอันนี้คือเขาบอกเลยว่านี่สำคัญมากๆ เพราะว่าการต่อสู้ก็คือเหมือนการเก็บเวลนะ แล้วก็หาของกับพวกมอนตาม map ใน field นะคะ คือการใช้ค่าการต่อสู้เนี่ยเราก็จะได้ทั้ง EXP หรือของอย่างกัดเคยได้การ์ดวัวมา 4 ใบนะทุกคนก็เอาไปขายด้วย 40 กว่าล้านทุกคนอันนี้ละค่ะก็ขิงเล็กๆน้อยๆนะคะ อะไรประมาณนี้ เพราะงั้นอันนี้ยังไงเราจำเป็นต้องใช้ให้ครบต่อวันแน่นอนนะคะ ซึ่งใครไม่เวลาเปิดตลอดก็สามารถเปิดออฟไลน์ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ออฟไลน์ก็สามารถกดปุ่มอันนี้ได้เลย รูปดาบอันนี้กดตามในจอเลยนะคะทุกคนแค่นั้นเองก็อย่าลืมทำให้ครบนะสำหรับอันที่ 2 ที่ห้ามพลาดนะคะ ก็คือระยะเวลาในการเล่น อันนี้สำคัญไม่ต่างกับการต่อสู้เลยนะไออันเนี้ยก็ตีง่ายๆเหมือนเป็น energy ในเกมอื่นๆใดๆนะทุกคน คือเราก็จะต้องบริหารการใช้ด้วยนะคะ คือตอนแรกสุดเลยวันแรกมันมี 380 ใช่ปะตอนสร้างตัวและทุกวันมันจะได้ 150 นาทีมานะทุกคน ตอนที่มัน re-serv ตอนตี 5เราสามารถกดดูได้ตรงนี้เลยนะคะ ตัวอันนี้ตามหน้าจอนี้เลยนะ แล้วเราก็จะได้จาก Daily Quest ทุกวันอีก 30 นาที โดยเราจะสามารถสะสมได้ไม่เกิน 480 ด้วย หมายความว่ายังไง เราก็จะต้องใช้ขั้นต่ำให้เหลือสัก 300 หรืออะไรประมาณนั้น ไม่งั้นมันก็จะเกินนะคะ แล้วมันสะสมไม่ได้ มันก็เสียดายฟรีนะทุกคน ตอนเนี้ยมันยังไม่เกิน 480 ยกเว้นในอนาคตนะคะทุกคน ส่วนค่านี้เนี่ย เราก็เอาไปลง dungeon ต่างๆ จะเป็นลง Chaotic Invasion หรือว่าพวก Rift หรือหาของอะไรที่ต้องการ ในส่วนนี้คือมันก็มีของแพงๆตกด้วยนะคะ และสำหรับใครที่บอกว่าจะดองดองดองอะไรเงี้ยก็จริงๆมันก็ไม่ได้จำเป็นหรอกเพราะว่าถ้ามันไม่ได้ใช้มันก็เกินไงมันก็ต้องใช้อยู่ดีนะทุกคน แล้วก็ถ้าใช้เลยทำตอนนี้เลยก็ได้ของเลยอะไรประมาณนี้ ก็ลองบริหารกันดูนะคะ อย่างที่ 3 นะคะ คือการบริจาคกิลอันนี้จะเป็นการบริจาคพวก material ต่างๆอะแล้วแต่ว่ามันขึ้นมาว่าอะไรนะ ก็ดูที่หน้านี้อันนี้นะคะ ตามที่เห็นนี้เลย ซึ่งเอาไปแลกกับการได้เฟืองแล้วก็แต้มนะคะ เพื่อเอาไปอัพ Aether Monument หรือเรียกว่าอัพเฟืองอะไรประมาณนี้ ในส่วนของการอัพเฟืองเนี่ยเราก็จะได้status แล้วก็ความสามารถมากมายนะคะ ขึ้นอยู่กับอาชีพของเรา เพราะงั้นมันก็เป็นอะไรที่จำเป็นมากที่เราจะต้องบริจาคกิลนะ ถ้าเรามีงบเยอะมี zeny เยอะก็ซื้อของมาส่งได้เยอะ งบน้อยก็อาจจะส่งตามงบ แต่อันเนี้ยจำเป็นมากๆ แนะนำว่าต้องโฟกัสด้วยนะคะ อย่าลืมนะสำคัญนะทุกคน มันไม่ใช่บริจาคกิลเพื่อให้กิลแต่มันก็บริจาคเพื่อให้ตัวเองด้วยนะคะ อย่างที่ 4 นะคะ การล่า MVP และมินินะคะสำหรับในหัวข้อนี้ก็จะเป็นอะไรที่ลำบากกว่าปกติเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าการล่า MVP และมินิเนี่ยเราจะมีโควต้าอยู่ที่ MVP วันละ 5 ตัวมินิวันละ 10 ตัวนะคะ ถ้าใครมีเวลาแนะนำให้มานะ เพราะว่าของก็แพงนะทุกคน ถ้าการ์ดหล่นเราก็รวยอีกนะคะ อย่างที่ 5 ค่ะ เป็น Quest Daily นะคะ ในส่วนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ มันจะเป็นประมาณว่า 1 วันในเกมเราจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็ควรจะทำตามที่ Quest Daily บอกนะเนี่ย ตามตารางนี้เลย คือควรจะทำให้มันครบ คืออย่างเช่นอ่ะเราจะต้องลง Time Rift วันละ1ครั้งทำ Quest Board ด้วยอ่ะ login มันเข้ามาอยู่แล้วมัน login อยู่แล้วเนาะอะไรประมาณนี้ เมื่อทำเสร็จนะเราก็จะได้ของต่างๆ ต้องทำให้ครบกันด้วยนะ ส่วนนี้ง่ายมากแนะนำว่าทำให้ครบด้วย ต่อมาอย่างที่ 6 นะคะ คือการดึงของจาก Exchange หรือว่าตลาดกลางนะคะ บางคนสงสัย เฮ้ยมันห้ามพลาดยังไง มันจะเป็นยังไง มันไม่ได้อยู่ใน quest บังคับ หรือหายไป แต่คันบอกเลยนะคะ การทำของ RO ภาคนี้ คือโดยเฉพาะของสวมใส่ใดๆ คือมันต้องใช้ของชิ้นเดิมซ้ำๆเป็นจำนวนมากค่ะทุกคน ใช้เยอะจริงๆ และแน่นอนพอมันใช้เยอะ ทุกคนก็แย่งกันซื้อเยอะมาก ของมันลงไม่พอถึงแม้ มันลงมาเยอะแล้วแต่เรายังอยากได้เยอะอยู่ดีนะ อ่ะ ยิ่งมากเข้าไปใหญ่เลย โดยเฉพาะอาวุธ อ่ะ เดี๋ยวแคทให้ดูตัวอย่างที่แคทซื้ออยู่ทุกวันนะคะ Giant Glove สังเกตได้ว่ามีคนกดขอซื้อเยอะมาก แต่ของมันก็ลงไม่พอทุกคนเห็นไหม เออ เพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนแล้วก็รีบทยอยซื้อได้เลยลอง pre ไปเลย เพราะว่าใช่ว่าการที่คุณตั้งซื้อไว้แล้ว แล้วมันจะได้ไง คุณก็เลยต้องเข้ามาเพื่อตั้งดูบ่อยๆว่าของชิ้นนี้ลงหรือยัง แล้วก็กดซื้อไว้เรื่อยๆ เพื่อให้ได้ของแล้วก็เอามาทำเรื่อยๆนะคะ ต้องมาทำสะสมกันไว้ทุกคน อันนี้จำเป็นมากๆเลย ยิ่งเรามีเยอะเราจะได้ทำของด้วยไง คือบางคนอ่ะมันมีแต่ zeny แบบเฮ้ย zeny เยอะมาก แต่ไม่มีของตัวมันก็ไม่เก่งขึ้นไงทุกคน get ปะเอออยากเก่งขึ้นก็ต้องเอาเงินไป pre ของด้วย หรือไม่ก็ต้องหาเอง อันที่ 7 อันสุดท้ายนะครับ คือ quest board สำหรับแคทแคทขอแนะนำขอฟังก่อนนะทุกคน อันนี้ที่ห้ามพลาดคืออยากให้ทำ quest board เป็นสิ่งสุดท้ายของวัน สิ่งสุดท้ายของวันคืออะไรก็คุณเล่น ROM เสร็จแล้วเออวันนี้ฉันจะไม่เล่นอีกแล้วอะไรเงี้ยก็ค่อยมาทำอันนี้แต่ห้ามลืมนะ มันเป็นอะไรที่ทำโคตรง่ายทำแป๊บเดียวแต่ได้ EXP แล้วก็อะไรที่ดีมาก โดยเราสามารถทำ quest bot ได้ 3 quest ต่อวันนะคะ การที่แคทบอกว่าทำไมต้องทำหลังสุด เพราะว่ายิ่งเรามีเวลเยอะเท่าไหร่ EXP ที่ได้จาก quest bot มันจะเพิ่มขึ้นตามนะคะ ก็สมมติต้นวันเราเวล70 แต่ตอนท้ายวันเราเวล 73 แล้วไง เฮ้ย เราค่อยมาทำตอนนั้น EXP มันก็ได้เยอะกว่าไงทุกคน get ไหมก็สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมต่างๆ มากมายเหมือนแคทอย่างเช่น The R O L O โยกังคาบาวนู่นนั่นนี่ NC ก็แล้วแต่นะ แต่ว่าไม่อยากว่างปล่อยบอทในคอม วันนี้ขอนำเสนอ UG Phone ค่ะ แอปพลิเคชันที่จะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างง่ายดายและก็สะดวกมากขึ้น UG Phone นะคะ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์นะ คือมือถือเครื่องหนึ่งเราก็จะสามารถเปิดบอท auto farm ได้ทั้งวันทั้งคืนนะคะ ไม่ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมคอมพังเน็ตเน่าอะไรก็แล้วแต่ มันก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ตลอดไปนะ ทุกคนเหมาะสำหรับสายฟาร์ม hardcore แบบพวกเรามากๆ ที่ไม่อยากมือถือแบตเสื่อมหรือว่ากลัวเปลืองค่าไฟนู่นนั่นนี่แคทบอกเลยว่า UG Phone ตอบโจทย์มากๆนะคะ เพราะว่าราคาเริ่มต้นเพียงวันละ10 บาทเท่านั้น เพราะฉะนั้นใครที่สนใจแล้วก็สามารถดาวน์โหลดในลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะแคทแปะไว้ให้หมดแล้ว ที่สำคัญอย่าลืมใส่โค้ด KAT555 ด้วยเพื่อรับส่วนลดอีก 20 บาทนะคะ นอกจากนี้โปรแกรมมันยังมีให้เราได้ทดลองฟรีกันก่อนด้วยนะคะ อย่าลืมจิ้มไปลองกันนะทุกคน ทุกคนก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 7 สิ่งที่แคทจะมาบอกว่าต้องทำต่อวันคือ 7 สิ่งที่ห้ามพลาดอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อให้ตัวเราเนี่ยเติบโตขึ้นโหดขึ้นอะไรประมาณนี้ละกัน เพราะฉะนั้นก็เอาไปเป็น checklist ว่าคุณทำครบแล้วหรือยังและกันนะคะสำหรับใครมีสิ่งอื่นๆ อยากจะเสริมเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มามอยกันได้ ส่วนใครอยากทำคลิปอะไรต่อ ก็บอกกันได้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้เดี๋ยวแคทไปก่อน ใครยังไม่กดไลค์กด subscribe ฝากกดให้กันก่อนไปด้วยนะคะ ฟังมาถึงขนาดนี้มันต้องกดกันหน่อยแล้วหรือเปล่า หรือถ้าคุณปิดไปก่อนเฮ้ยก็ไม่รู้อุ้ยนั่นแหละก็ฝากกดให้กำลังใจกันหน่อยนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย